ในระหว่างนี้นะครับ เช่นเคยครับ คณะกรรมการทั้ง 7 ท่าน ถามตอบกับ The Mask Singer เค้นมาให้ได้ครับ เอาให้ตาย รุมเลย เริ่มจากหน้ากากซาลาเปาก่อน 2 นาที ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
คุณเป็นลูกครึ่งไทยจีนใช่ไหมคะ
เป็นลูกครึ่งครับ
คุณเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันใช่ไหมคะ
บอกว่าเป็นลูกครึ่งครับ
บอกว่าเป็นลูกครึ่งอะ
ที่คุณบอกว่าคุณเป็นลูกครึ่ง คุณเป็นลูกครึ่งอะไรครับ ลูกครึ่งบกครึ่งน้ำหรืออะไรฮะ
ครึ่งบกครึ่งน้ำนะพี่หอยหรือเปล่าครับ
ผมมาอยู่ในสังคมไม่ได้เพราะอย่างนี้
ครึ่งน้ำครึ่งน้ำไม่หอยหรือเปล่า
แนวดนตรีที่คุณถนัดเนี่ยคือ pop dance ใช่ไหมครับ
แนวที่ถนัดคือ
จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองถนัดแนวเพลงอะไร แต่เป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากครับ
ชอบร้องเพลงมากครับ
คุณเคยเป็นพิธีกรภาษาจีนไหมคะ
พิธีกรภาษาจีน เอ๊ะ เอ๊ะ
ภาษาที่คุณถนัดที่สุดคือภาษาอะไรคะ
ภาษาใจครับ
ภาษาใจ
อะนะคะ
คุณชอบผู้หญิงแบบว่ารูปร่างแบบไหนคะผู้หญิง
เป็นแบบพี่ตั๊กครับ
ชอบแบบพี่ตั๊กครับ
น่ารักจริง
ปากหวานนะเนี่ย
ถ้าคุณแต่งงานกับพี่ตั๊กแล้วลูกคุณจะออกมาเป็นยังไงคะ
หมายถึงว่าออกมาเป็นไข่หรือเป็นตัวครับ
ใช้คำว่าไข่หรือตัว
ลูกก็
อะไรครับ
น่ารักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่ตาเป็นคนสวย
นี่ไง
คุณเป็นคนโรแมนติกไหมคะ
โรแมนติกไหมครับ
ผมว่าผู้ชายทุกคนเขาก็โรแมนติกนะครับ โดยเฉพาะพี่กันนะ ผมเห็นเขาสวีทกับแฟนบ่อยฮะ
เราก็
เราเคยร่วมงานกันไหมครับ
อุ้ยพี่หนึ่งถามทุกรอบเลยอ่ะ
จริงปะ
จริงมาว่ะจริงมา
ฮะ
ถ้าเบลอไปงีบก่อนไหมครับ
เราเคยเจอกันบ้างไหมเราเคยเจอไหมจ๊ะ
เคยเจอกันหลายรอบนะครับ
แล้วเวลาเจอพี่เนี่ยเรามักจะกอดกันอยู่เสมอใช่ไหมคะ
หอมแก้มด้วยฮะ
ใครอ่ะ อ้าวแต่แป๊บนึงนะคะคุณแม่ลวนลามใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี้
แล้วเราเจอกันเราเคยกอดกันด้วยไหมคะ
ซาร่านี่เจอกัน ผมไม่กล้ากอดนะเพราะคุณสวยฮะ
เราเจอกันเรากอดกันไหมครับ
ไม่น่าจะกอดป๋าฮะวันนี้จะตกเวทีแล้วเดี๋ยวนะ
จะตกเวทีแล้วว่ะ
ถ้าโลกนี้ไม่เหลือใครแล้วนะเหลือดอกไม้
ครับผม
พี่ตั๊ก
ครับ
บุโกะ
อะไรอะ
และซาร่า
ครับผม
สเปาเลือกใครคะลูก เลือกใครเดี๋ยว present ดิ present
นี่
น่าจะเลือกพี่บุโกะฮะเพราะว่ายังไม่เคยลอง
ซาลาเปากำลังจะพูดว่าไม่เคยลองอาหารฝีมือบุโกะครับผม
คุณซาลาเปา คุณเคย มีวงใช่ไหมครับ
เคยมีวงครับ
แล้วแตกใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้แตกอ่ะทำไมอยากให้ผมวงแตกอ่ะ
ไม่ได้แตกอ่ะ
ยังอยู่เหรอครับ
ไม่ได้ไปทำอะไรมันจะแตกได้ยังไง
เป็นวงฮะ
คุณเล่นมายากลได้ไหมคะ
ทำไมอะครับ
เอ้าถามคุณก็ตอบดิ
ได้
คุณซาลาเปาอย่านึกว่าคุณซาร่าจะมีมุกทุกครั้งนะครับ
โอ้
คุณมีซิกแพคไหมคะคุณมีซิกแพคไหมคะ
ผมมีซิกแพคไหมไม่รู้แต่ว่าเอวผมแข็งแรงมากฮะ
ว้าว โชว์เอว ผมมองไม่เห็น
คุณซาลาเปา บุ๊กโกะอยากจะเห็นท่าเต้นที่คุณบอกว่าคุณเอลดีขอดูสักนิดหนึ่งได้ไหมคะคุณซาลาเปาขา
ไม่เห็นเอว
คุณเต้นบีบอยได้ไหมคะ
แม่ยังไม่สั่งทำขนาดนี้ คุณรู้ไหมชุดนี้ร้อนรีบถาม
โอเค
เมื่อกี้ล้มไป พี่กันช่วยก็เหมือนไม่ได้ช่วย
นี่
ตอนนี้เอวเคล็ดไปแล้วกลับไป ทำไงดี ใช้เอวไม่ได้แล้วจะปั๊มยังไง
จะปั๊มยังไง
โชว์บีบอยหน่อยได้ไหมคะ
อยากดูจังหวะมา
ได้
โอ้ตายละ
เอาตก
ผมไม่เคยถ่ายรายการไหนที่เหนื่อยเท่ารายการนี้
หมดเวลา ตั้งสตินะครับหายใจลึกๆยังเหลืออีกหนึ่งท่านครับหน้ากากดอกไม้2 นาทีถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
เราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
ไม่มีเพื่อนแบบนี้อะค่ะ
ไม่มีเพื่อนแบบนี้ครับ
เราเพิ่งเจอกันไม่กี่วันนี้ใช่มีคะคุณขา
กำลังจะบอกว่าวันนี้ดีใจที่ได้เจอพี่บุโกะตัวจริง
ค่ะ
เคยเห็นแต่ในไอจีค่ะ
อ้าว
เคยร่วมงานกับพี่มิคะ
เคยค่ะแต่ว่าไม่อยากร่วมงานอีกแล้ว
ว้ายตายละ
คุณมีซิงเกิลไหมครับ
เคยมีค่ะ
ดังด้วยใช่ไหม
เปิดดังๆมันก็ดังอยู่นะ
แนว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
แนว
เดี๋ยวพี่หนึ่งถามก่อน
เราเคยเจอกันที่ฟิตเนสใช่ไหมครับ
โอ้พี่หนึ่งเล่นฟิตเนสด้วยเหรอ
ไม่ได้เล่นก็ทำอันนั้นเป็นงั้นนะเดินผ่าน
หนูจะฟ้องเมียพี่ว่าพี่ไปดูสาวในฟิตเนส
ยังไงล่ะ
คุณเคยถ่ายแบบเซ็กซี่ไหมคะ
จะเอาเล่มไหนล่ะคะ
เนี่ย คุณดอกไม้คะ คุณดอกไม้คุณเป็นคนฉลาดใช่ไหมคะ สุดยอดแสดงว่ามีเกสร
ทำไมอ่ะ
อะไรครับ
เอาก็มีเกสรไง
เกสรดอกไม้
นั่งเถอะลูก ช่วงนี้ดูเหนื่อยๆนะลูกนะ
แฟนของหนูหล่อไหมคะ
อย่าเรียกว่าหล่อเลยค่ะเรียกว่าโคตรหล่อ
คุณบอกว่า แฟนคุณโคตรหล่อเนี่ยถ้าเขาเทียบกับผมใครหล่อกว่ากัน
โอ้โห พี่หอยหนูขอโทษนะ
เอาเลยลูก
หน้าพี่เหมือน เลยอะ
ท่านหนึ่งครับ
แฟนคุณเป็นพระเอกละครใช่ไหมคะ
แฟนดิฉันเป็นพระเอกในชีวิตจริงของดิฉันเท่านั้นค่ะ
แฟนล่าสุดของคุณเนี่ยคุณเคยเลิกกับเขาไปก่อนแล้วกลับมาคบกันใหม่ใช่ไหมคะ
เราไม่เคยเลิกรักกันได้เลยค่ะ
โอ้ สวยสวย แฟนของคุณเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยโดนผึ้งต่อยที่ปากใช่ไหมคะ
เอาแสดงว่าโดนต่อยไม่นาน
ใช่ผึ้งต่อย
ผึ้งต่อย
เขาไม่เคยโดนผึ้งต่อยค่ะเวลาบวมน่ะ ดิฉันแรงไปนิดนึง
โอ้ย
มันพูดได้ด้วยเหรอเลิศจังเลยอ่ะ
เด็ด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  คุณชอบเต้นไหมคะ
ชอบเต้นไหมครับ
ชอบเต้นแต่ว่าเต้นไม่เป็นนะคะ
จริงเหรออยากรู้จังหวะมา
โอ้
จังหวะมันช้าไป ซาลาเปา battle แน่ โชว์เอวโชว์เอวโชว์เอว
เด้งเด้งเด้ง เอวเอวมาโอ้โห
โอ้มีท่าจบด้วย หมดเวลาครับ